Got my fingers on the pulse, avocado and toast, leather seats, jet plane, always ready to go.
มันอืดจังเลย มีอะไรไหมที่ต้อง modify แล้วแบบว่าพ่อแม่ไม่รู้ แล้วรถป้ายแดง ไม่อยากจะทำอะไรเยอะ ไม่อยากจะแกะด้วย
มีมีมี
อะไรอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเราผ่านก่อนไปทำงานเนี่ย
ผ่านเหรอ
ใช่ใช่
มีช่างอยู่แถวนี้ใช่ไหม
มีมีมีอู่เลยนี่
พี่มั่นใจเหรอ ดีนะ หนูมีงบแค่สามพันนะ หนูมีแค่นี้
เหลือมีทอน
มีทอนด้วยเหรอ สามพันแรงเลยนะ สามพันมีทอน เอาสิ รออะไรล่ะ ความเร็วไม่ได้ด้วยนะ ยิ่งเหยียบแล้วเต่ากัดยางอยู่ เต่ากัดยางอยู่ สวนสู่สิบสุ่มห้าเนี่ย อันตรายมากเลยคำเนี้ยเราเราเป็นผู้หญิงซะด้วย บอบบางจะหาผู้ชายมาดูแลก็ยากยาก
Got my fingers on the pulse, avocado and toast, leather seats, jet plane, always ready to go. Catch a suntan on the roof of the yacht, a penthouse elevator, take us up to the top.
โอ้ย
In my
ช่างอยู่ไหนเนี่ย อ่ะ พี่คะ พี่เป็นช่างที่นี่ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
มีน้องๆเขาบอกมาว่าร้านพี่เนี่ยสามารถแบบใช้งบไม่เกินสามพัน
ครับ
หนูทำอะไรได้มั่งแต่หนูมีงบแค่สามพันนะ
พี่ว่านะอย่างอย่างแรกเลยนะถ้ารถเดิมๆไม่อยากทำอะไรเยอะนะ
ไม่อยากทำอะไรพี่รถหนูป้ายแดงหนูไม่อยากทำ
พี่พี่ว่าขั้นแนะนำเลยนะใส่กรองอากาศก่อน
ใส่กรองอากาศ
ใช่
ใส่กรองอากาศ พี่ใส่กรองอากาศแล้วเครื่องพังไหม เดี๋ยวมันจะมีปัญหากับเครื่องหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกรองอากาศตัวเนี้ยดีมาก
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผ้าหรือว่าอะไรอย่างอย่างยกตัวอย่างนะอย่างรถพี่อ่ะวิ่งมาสามแสนแปดแล้วยังไม่มีปัญหาเลย
เปลี่ยนอันเดียว
เปลี่ยนอันเดียว
ดีเลย
ดีเลยวิ่งลื่นขับสบาย
พี่มีงบเท่าไหร่ หนูต้องใช้งบเท่าไหร่กับ เนี่ย
พันกว่าบาท
ฮะ
ใช่พันกว่าบาทเอง
พันกว่าบาท
ใช่
หนูจะได้ feeling ที่ขับดีกว่าเดิม
ใช่ครับดีกว่าเดิมครับอันเนี้ยก็จะเป็นกรองอากาศที่ที่พี่บอกว่าเนี่ยแหละตัวเนี้ยน่าใช้
อ๋อ เป็นแบรนด์เฮอริเคน
ใช่เฮอริเคนครับ
พี่มันเป็น มันมีกี่แบบให้หนูเลือก
อ่าอย่างตัวเนี้ยก็จะตัวเนี้ยรับประกันหนึ่งปีตัวเนี้ยจะเป็นงานผ้าครับงานผ้าเนี่ยอายุการใช้งานก็ประมาณห้าหกปีสบายสบาย
ค่ะ ห้าหกปี พี่อันนี้มันมี warranty มีอะไรให้หนูมั่นใจกับกองของพี่ไหม
อย่างแรกเลยอ่ะรับประกันหนึ่งปีอะครับ
ค่ะ
แล้วก็อ่ากรองเนี่ยมันมีมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสินค้ามีคุณภาพแน่นอน
หนูต้องใช้ตัวไหน
อ่าอย่างตัวเนี้ยจะเป็นตัวตัวเนี้ยตัวละพันกว่าบาท
ค่ะ ตัวพันกว่าบาท
ตัวเนี้ยก็อยู่ได้ห้าหกปีสบายสบาย
มีดีกว่านี้ไหม
แต่ถ้าเราดีกว่านี้แบบแบบเราผู้หญิงใช่ไหมแบบไม่ค่อยได้ดูแลรถมากเงี้ย
ค่ะ หนูดูแลอะไรไม่เป็นเลยพี่
ใช่ก็แนะนำเป็นกองตัวนี้ครับเป็นกองอ่าสแตนเลส
สแตนเลส
อ่าได้รับการรับรองจากอเมริกาครับอ่าเป็นอ่ามาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม อันเนี้ยระดับโลกเลยใช่
อ่า ถ้าสแตนเลสแล้วอย่างเงี้ยหนูหนูจะต้องทำความสะอาดมันยังไง
อ่า อย่างตัวเนี้ยอย่างทำความสะอาดเนี่ยก็แบบถ้ารถเราใช้บ่อยใช่ไหม
ค่ะ
ก็สองสามเดือนให้ช่างเอาเป่าล้างครั้งหนึ่งครับ
อ๋อ ก็คือเป่าล้าง
ใช่ใช่แต่ตัวเนี้ย
อ่ะล้างล้างน้ำได้
ใช่ล้างน้ำได้สบาย
แล้วก็เป่าแห้ง
เป่าได้ใช่
แค่นั้นเลย
แค่นั้นเลยง่าย
ไอ้อย่างนี้หนูก็ดูแลได้
ได้สบาย
ค่ะแล้วอย่างนี้พอหนูใส่ไปอ่ะหนูจะได้ประโยชน์อะไรกับมันบ้างอ่ะ
อย่างแรกเลยอ่ะ เราซื้อรอบเดียวใช่ไหมมันอยู่ได้เป็นสิบปีเลยตัวเนี้ยตัวเลท
ค่ะ พี่แล้วแบบว่าประหยัดน้ำมันไหมเกี่ยวอะไรกับเครื่องไหมมันจะแบบช่วยได้ขนาดนั้นหรือเปล่า
อย่างแรกเลยอะครับเวลากรองอากาศมันโปรอากาศได้ดีขึ้นอ่ะที่เราได้มาหนึ่งรถประหยัดน้ำมันขึ้น
ค่ะ ลดประหยัด
สองแรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้นครับ
แรงม้าเพิ่มด้วยเหรอ ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งอ่ะพอตัวหนึ่งอ่ะมันมันอยู่ได้เป็นสิบปีใช่ไหมมันก็ลดไอ้นี่ได้ลด
ค่าใช้จ่าย
ใช่ค่าใช้จ่ายได้
พี่งั้นหนูเปลี่ยนเลย ตัวนี้เท่าไหร่นะคะ
ตัวเนี้ยสองพันต่อ
พี่ไหนๆอะใส่แล้วอะหนูขอลอง test แรงม้าหน่อยได้ไหม
ได้เลยเดี๋ยวไป test แรงม้ากัน
ได้โอ้โหดีเลยค่ะ
ว่าว่าก่อนใส่กับหลังใส่เป็นยังไง
ก็หนูอยากรู้ไง
ได้ปะ
ว่ามันดีอย่างที่พี่พูดไหมเอาไปค่ะ
ได้เลยครับ
ณตอนนี้นะคะแอนเตอร์ก็มาอยู่ที่ dyno เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเราใส่กรอง Hurricane ไปแล้วเนี่ย ความแตกต่างแรงม้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
Got my fingers on the post, avocado and toast, leather seats, jet plane, always ready to go. Catch a suntan on the roof of the yacht, penthouse elevator, take us up to the top. Yeah, my suede jacket always bringing the magic. I got the top pulled down and my automatic. You know my everyday life may sound dramatic, but when you got it like this, gotta make it a habit. Can't stop loving what I got. Ooh, yeah, it hits the spot. I'm feeling myself.